สบายดีพี่น้องสบายดีสุขสุขคนสุหมองสุบอน สบายดียามเช้าพี่น้องจ๋า เข้าป่ามาเก็บเห็ดกับเอื้อยพี่น้อง มาเจอเห็ดปวกเขาดอแล้วหมู่หนึ่งพี่น้องเอ้ย เชื่อที่แต่มันเถาเดี๋ยวนี้โอ้ย ขาวหง เถาบด นั่นนะคนคือสิบมาหาอันนี้ คือสิบมีผู้มาหา เป็นเป็น ฮะ อืม นั่นนะ ขาวหุ่งอยู่ห้องได้ตัวเก็บได้ตัวเก็บบ่ได้ น่ะเขามาเก็บได้เบิดหรือไง กูก็ยุ่งยุ่ง
มันก็เงาะเงาะ
อืม
เก็บไว้
เก็บเก็บ ดึกโล
สบายดีพี่น้อง มาพ่อให้ปวก
เถา
เขา
เถาเลย ตัวแข็งก็มีตัวอ่อนก็ไม่เอา ตัวได้ล้างได้ก็ได้
ยำหุมัน
ล้างบ่ได้ก็บ่ได้ เขาจะบ่มาเก็บเนี่ยเนาะ มันก็จะมาเก็บเนี่ยโอ้ย
อืมเข้าเกลือเขา
อืม บ่จักคนบ่จักว่าเฮ็ดออกเลยนะ
ออกตะว่านกันคืน
อืม
เข้าเลยนะคะ
เอาเขาก็ยังว่าอันนั้น แต่อันบึ้งไปขายให้ปะบุอยู่เหรอ ดอกยังงามได้เราไปขาย ยังจูม อืม น้อยผันน้อยบ่แข็ง น้อยผันน้อยโหยังโหลด นั่นแหละพี่น้องเฮ็ดเท่าน่ะ <laughs> บ่ล้างจักว่าสีอันเหี่ยวห้วยเอาเบิดบ่จักฮอดใช่เลย
ค่อยห้อพุ่งเหรอ
บ่เห็นบ่
บ่เห็น
พอแล้วเลาะขึ้นให้เท่าอันนะพุ่นน่ะ เลาะขึ้นให้เท่าคือคำ หรือสิเลาะลงหลุมบ่
โอ้ยเราเอาไปยังอยู่นะ
บ่จักหมองมันเนาะ ไปพี่น้องเลาะไปนอกกันอีกพี่น้องเอ้ย
โฮม
มาเจอต้นเถาโอ้ย ไปบ้านนี้ต้องเจอจูม เจอเถาแล้วก็เจอจูมแล้ววะ
ทำไม่เจอ
มันเจอได้ดอกนะปะ เออพี่มันลามไปเออ โอ้ยสะออนโคจิโร่เด้ นี่นะก้นกระตา
โอ้โอ้ เสือ
นี่นี่ นั่นน่ะน่ะเสียมจะถือ
อืม
<laughs> นี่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 
อืม
เออ
หัวหุ้งคือ
บ่เห็นหู เห็นดอกเห็ดมันดำเนาะ แต่บ่เห็นหูบ่เนาะ ลามไปทางใดอีก อืม เชือกเผือกไปทางใดอีกไปเราไปน้องกันไปเนาะ ตาพาน้องคิดมาล่าจิโร่พี่น้องกันมา มาเมื่อวานนี่เห็นคุยมันหลาย มันเลยมาอีก ล่าจิโร่แล้วจากสิไปล่าเห็ดอันบ่แม่น <laughs> ล่าจิโร่แล้วจากสิไปล่ามันเห็ดก็เอาค่ะมันมี ค่ะมันมีสองหูแง่น่ะคุดเบิดสองเราบางเถื่อก็มีสองโต เลือกเถอะบัด คุดจิโร่นำกันเด้อพี่น้อง แต่ดูการยามนี่นะจิโร่ ออกอ้น จิโร่แม่บ่ มันออกอ้นคุย คัดอารมณ์มันจากสบายนะ มามาพี่น้องมาคุดจิโร่นำกัน มาลุ้นกันว่าไผสิได้หลาย นี่เนาะน้องคิดเจอดีละ เจอของแท้ละ มาผมมาเจอเห็ดปวกกัน ลามไปทางใดให้มันลามไปเรื่อยๆเลย ลามไปหลายๆเลย จิ้มเอา ยังจุ่มอยู่พี่น้องเอ้ย น่ะเนี่ยน้องคิดเลย อืมอืม มันดินแห้งเนาะ
ลามไปเรื่อยๆเลย
ดินบ่แห้งเลยฮะ เขี่ยบงมันขักเนาะคัน น่ะนี่ มันบ่ทันจากพ้นขี้ดินจ้ะ น่ะนี่ นี่ อืม โอ้ยบ่ทันจากพ้นเขาขี้ดินจ้ะ ฮะ
หักพ้น
ไปเลย ลามไปหมอบักใหญ่นะแม่เนาะ แต่เก่ามันออกหอดคันคู คิดเห็ดแล้ว คิดเห็ดแล้ว เห็ดมันดอกดำมาหาบ่อยากเห็น
เป็นอย่างผ่านระวังที่ดีบ่เห็นเลย
เบิ่งเราเบิ่งทางหลัง
โอ้ยเหยียบเหยียบ
ทางหลังไปเด้
ข้างหลังกันแม่
เดี๋ยวหาไปเบิ่ง เก็บเห็ดปวกก่อนพี่น้องเก็บเห็ดปวกก่อนจะสิขุดมันฮอดหมองขุดมันได้ได้นี่ ออกมาแล้ว ผลมาพี่น้องเอ้ย ผลมาไล่แล้ว โอ้ ผลมาแบบโอ้โหโตเลยเจ้าเปียกมาแล้วเขาเขาเจ้า ข้างในโห เขาก็จะตัดมาเศร้าเนี่ย ผลก็มา โอ้ โอ้ แสดแสด แห้งเติบได้ว่าบ่แห้งกะปวกก็ได้น้อยหนึ่ง มันก็ได้น้อยหนึ่งโอ้ยจะเป็นสะอาดคัก ไปไปไปพี่น้องมาไปนำกันผู้ น้องคิดอย่างก่อนนะ ตาใจน้องคิดเมื่อก่อน เพิ่นหิวเขาวแล้วแม่ตาจะคุดจีรอเลาะเมื่อ โอ้แดดแดด เมื่อแล้วได้พี่น้อง กลับเมื่อแล้วหาเมื่อเบิ่งจีรออยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย น้องคิดเมื่อก่อน น้องคิดขี่รถเมื่อหอดเฮือนนะพี่น้องได้มันกะ ได้สำเนียงเลยพี่น้องเอ้ย มันกะ อันไม่อ้อนกับอันอันเอื้อยแม่ของเจ้าบัวไล่ไปคุดก่อน แต่ไปไกลบักแตงมาเลยชวนไปคุดเลย ได้บ่ได้ได้สำนี้ สำนี้ก็สิไปติดเบิ่งได้บ่โลไป ลูกค้าอยากได้ อะไร เห็ดปวกยังบ่เอาไปอันนั้นอยู่ นี่จีหล่อจารี จีหล่อกระติ้งบ่ได้เด้ เต็มได้เต็มทางขางมัน
บ่
มามาหอดเลย จีโร่จีโร่
อืม ได้รับของสมอผมจัก
ตัวตัวใหญ่ๆ จีโร่โคกใหญ่เลยนะจีโร่หัวยังบ่อยากใหญ่ไปเลย
บ่จะไปให้จำบ่มันนะ
หึ
จะไปให้จำบ่
บ่อันเอาเลยได้แม่แมวสิไปให้แม่บักเอิ้น
อืม
ได้ไปจากสองร้อยเนาะ
อืม
จีโร่น่ะ
ว่าแล้วต้องเอาไป
แม่นชอดเลยได้ ตัวแม่มันก็ไข่เลย
อืม
น่ะก้นขี่โต๊ะน่ะ
อืม
หลาย
งานมันเชาะงานมัน
อืม
กูกูงานงานเอา งานงานบง
สองโลให้น้อง พอดีสองโลเป๊ะ มันก็หัวบ่ใหญ่แล้วก็พอดีแซ่บซั่น ไปส่งลูกค้าก่อน สองโลห้าสิบ อันนั้นก็สิจัดส่ง <laughs> มาก็มาแต่คุดจีหล่อแม่ต้าก็เลย เพลีย เมาหยาง ยังใส่ได้บ่สี่ถุง จักหมากแล้วฮะ อืมเก็บไปเก็บมาอยู่ เก็บใส่ถุงเลย ส่งก็จะ จะหน่อยลงมาเอาอ่ะจ้ะ
ไปสิมา